นะคะ ใครอยากกินชามะนาวแบบใส่ทั้งลูกต้องมาร้านนี้
อันนี้สาขาใหญ่มั้งมันเหมือนร้านใหญ่กว่าร้านนั้น
สวยนะ
เออร้านใหญ่กว่าที่เราไปกินอันนั้นชามะนาวแบบใส่ทั้งลูกเลยละเดี๋ยว นี่เขามาเผากระดาษอวยพร นี่มีให้เช่าชุดด้วย ให้เลือกแก้วอันไหนกัน
ก็คิดว่าเป็นขนมใสๆแต่ว่าสีแดง มันก็สวยดี
คุณหนูใส่ๆแต่ว่าจะเอาสีแดงนะ ชุดน่ารักมาก
แปลกๆไหม
ไม่แปลกอ่ะ
ไม่แปลกเหรอ
ได้นะ เออ
มองไปทางนี้มองไปตรงนี้ก็ได้มองไปตรงนี้ ไป มันมืดเดี๋ยวนี้ต้องกด ตรงนี้อย่างว่าเอา หน้าเหมือนกันนะ มองลงมองอย่างนี้แล้ว EMS EarthMix Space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 .